สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาทำในหนังสือนะคะ ในหนังสือเรียน ในหนังสือภาษาอังกฤษหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้ให้หนูให้หนูเขียน ให้หนูเขียนตามครูนะคะ ตามหมายเลขไปเลยนะคะ โทษที ไม่ค่อยชัด อืมนะคะ เติมหมายเลขลงไปเลย ตามคุณครูนะคะ อืมหก อ่า นี่นะคะ เขียนตามไปเลยค่ะ ส่วนด้านล่างก็เขียนตามเลย นะคะ box นะคะ kite pen bed sock yo-yo นะคะ อันนี้คือในหนังสือนะคะ ส่วนต่อไป เราก็จะมาทำในแบบฝึกหัดนะคะ เขาให้เธอดูนาฬิกา ดูนาฬิกาแล้วก็ดูซิว่า อ่า มันควรจะเป็นเวลาไหน ดูนาฬิกา แล้วก็วง วงกลมตัวเลขบอกเวลานะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อนะคะ ส่วนด้านล่าง ส่วนด้านล่างนะคะ ทำตามครูเลยค่ะ ข้อหนึ่ง นะคะ ข้อสอง นะคะ ให้เขียนตัวนะคะ ตัวลงท้าย ข้อสาม นะคะ แล้วก็วงกลมรูปภาพด้วย ข้อสี่ นะคะ วงกลม ข้อห้า ทำตามไปเลยค่ะ อ้าว ส่วนข้อ อ่า มาหน้าสี่สิบสาม หน้าสี่สิบสามก็ทำตามคุณครูไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมีบางภาพที่คุณครูก็ ไม่รู้มันมันเป็นรูปอะไรนะคะ เออ เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนตามตัวเลขของครูไปเลย ที่เขาเฉลยมานะคะ เขียนตามไปเลยลูก เออ เขียนตามไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เขียนตามไปเลย เพราะบางรูปดูแล้วมันไม่รู้ว่ามันเป็น เป็นรูปอาหารอะไรนะคะ มีเป็นบางอย่างที่ดูได้นะคะ ส่วนด้านด้านล่างก็เป็นอาหารของแต่ละประเภท เขาจะเขียนตัวย่อมานะคะ หนูก็ใส่ตัวย่อลงไป นะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ ส่วนภาพข้างล่างที่ตรงว่างตรงนี้ อ่า ไม่ต้องทำนะคะ ผ่านไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ